แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกหนึ่งหนุ่มค่ะ คนนี้เลยนะคะณเดชน์นั่นเองตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่ แล้วก็ตอนนี้ก็ประสบความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวนั่นก็คือการเรียนจบนั่นเองค่ะ ถึงงานจะรัดตัวนะคะแต่เรื่องการเรียนค่ะ พระเอกณเดชน์คุกิมิยะนะคะก็ไม่ทิ้งค่ะ แถมเกรดเฉลี่ยที่ได้เนี่ยก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะ เจ้าตัวเนี่ยคว้าเลขสวยๆนะคะ สามจุดสามหนึ่ง จากมหาวิทยาลัยรังสิตคณะนิเทศศาสตร์มาครองค่ะ จนได้รับเกียรตินิยมอันดับสองชัวร์ๆแล้ว โดยซุปตาหน้าหล่อนะคะมีกำหนดการเข้ารับปริญญาเนี่ยในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์นี้แล้วนะคะซึ่งเจ้าตัวเนี่ยก็ดีใจไม่น้อยที่ได้ทำหน้าที่อีกหน้าที่เนี่ยสำเร็จ หลังจากนี้เนี่ยขอลุยลุยเรื่องงานอย่างเต็มที่แล้วก็ยังไม่มีแผนที่จะเรียนต่อค่ะ
ก็เห็นเพื่อนๆเขาก็จบกันไปแล้วบางมหาลัยนะครับผมเออเราก็แบบว่ายังไม่ยังไม่มีโอกาสไปถ่ายรูปกับเพื่อนเลยอะไรเงี้ยแล้วก็หวังว่าของตัวเราเนี่ยเราอยากจะเออก็อยากให้เพื่อนมาแบบว่ามายินดีกับเราด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็วันนั้นคงจะเป็นถ้าเป็นคนอีสานก็จะมากันทั้งทั้งหมู่บ้านอะไรเงี้ยเออญาติผมก็คงจะมาด้วยกันอะไรเงี้ยคงมาปูเสื่อนั่งกินข้าวกันอะไรเงี้ย ก็ก็หวังว่าจะจะจะเป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องราวประทับใจที่ทำให้เออคุณพ่อคุณแม่หรือญาติพี่น้องเราก็ก็ได้ปลาบปลื้มแล้วก็ซาบซึ้งไปด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกทำเต็มที่ที่สุดแล้วอะไรเงี้ยครับถ้าไม่ได้เป็นนักแสดงก็ถือว่าเป็นนักนิสิตธรรมดาก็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 เป็นงานใหญ่อยู่แล้วนะครับงานรับปริญญาก็เป็นเรื่องความภาคภูมิใจของของครอบครัวนะฮะและของตัวเราเองด้วยอะไรเงี้ย ครับผม
อยากฉลองเลยไหมฮะ
คงไม่ฉลองครับผมก็คงจะมีถ่ายรูปกับเพื่อนๆอาจารย์อะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวอะไรเงี้ยครับมันเหมือนกับ หมดไปอีกหน้าที่หนึ่งแล้วนะฮะตอนนี้ก็ยังมีหน้าที่ของเรื่องงานที่เราต้องทำอยู่ต่อไปอะไรเงี้ยก็ ส่วนอนาคตเนี่ยจะเรียนต่อหรือเปล่าอันนี้ก็ก็กำลังคิดอยู่กำลังปรึกษาอยู่ปรึกษาตัวเองอยู่
อยาก คิดว่าอยากได้ของขวัญหรืออยากซื้ออะไรให้ตัวเองแบบอ่าจบแล้ว congratulation แล้วอะไรอย่างงี้
เออจริงๆก็ก็ไม่นะครับผมอาจจะทำงานไปก่อนสักพักหนึ่งเพราะพอมีเวลาว่างคงอาจจะไปพักผ่อนอะไรเงี้ยกับครอบครัวเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีไปญี่ปุ่นพาคุณพ่อคุณแม่ไปญี่ปุ่นเหมือนกันก็พาคุณพ่อไปไปหาญาติที่นู่นด้วยครับใช่
ที่โปรเจกต์ที่เราวางไว้ว่าจะพาเขา
ไปเที่ยวด้วยไปอาทิตย์หนึ่งครับไปอาทิตย์หนึ่งใช่
ก็คือหลังจากรับปริญญา
เอ่ออาจจะเป็นช่วงเดือนไหนเนี่ยยังยังไม่แน่ใจครับผมใช่แต่ว่าคิดว่าจะไปแน่ๆแหละฮะ
ดูงานก่อนเนาะ
ส่วนที่ดินที่จังหวัดขอนแก่นณเดชน์เจ้าตัวก็บอกว่าไม่ได้ดูเพื่อที่จะซื้อใหม่ค่ะแต่เป็นที่ที่ซื้อเอาไว้อยู่แล้วและตอนนี้ก็อยู่ในช่วงที่กำลังจะสร้างบ้านเพื่อใช้เป็นสถานที่พักผ่อนค่ะคาดว่าน่าจะเสร็จภายใน สองถึงสาม เดือนนี้
ไม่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 ได้ไปดูครับผมก็ก็เป็นที่ที่ที่มีอยู่แล้วอะไรเงี้ยใช่
เออเห็นว่าอ่าเป็นว่า
ก็เป็นบ้านสวนนะครับเป็นบ้านสวน
นายช่างใหญ่ลุยงานเองอะไรอย่างเงี้ยเห็น
เอ่อก็ก็มันก็เป็นบ้านสวนของเราเนาะเราก็อยากเราก็อยากจะดีไซน์อะไรของของเราแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรมากครับค่าใช้จ่ายก็สบายๆไม่ได้แบบหรูหราอะไรครับผมก็มีไว้สักพักแล้วนะครับผม
อืม
ไม่ไม่ใหญ่ไม่ไม่ไม่ใหญ่มากครับสามไร่เองครับผมไม่ใหญ่เลยบ้านชั้นเดียว เตียงห้องน้ำอะไรยังยังไม่เสร็จเรียบร้อยเลยครับผมแม่ก็ลงไปด้วยบางทีผมก็ลงไปดูด้วยนะฮะเพราะช่วงนี้กำลังก่อสร้างอยู่ด้วยแล้วก็มีน้ามีครอบครัวอยู่ที่ขอนแก่นดูแลให้อยู่เนาะคนเราบางทีมันก็อยากจะหลุดออกไปจากความวุ่นวายในเมืองไปหาอะไรที่มันเป็นสันโดษบ้างอะไรเงี้ยเออก็มีไว้ก็ก็สบายใจดีเออ น่าจะสามอีกสองสามเดือนครับ
ถ้าใกล้เสร็จนะคะได้เลิกขึ้นบ้านใหม่เมื่อไหร่เนี่ยเจ้าตัวสัญญาค่ะจะพาไปร่วมทำบุญพร้อมๆกันค่ะ มีคนดูแลบ้านยังคะ
โอ้โห จะเตรียมย้ายรกรากไปที่นู่นเลยใช่ไหมจ๊ะ
โอ้ยก็ว่าได้อยู่
นาน
<laughs> ฝึกไว้ฝึกไว้
<laughs> เดี๋ยวต้องแสดงความยินดีในเรื่องงานรับปริญญาเชื่อว่าคงจะมีแฟนคลับแห่กันไปแบบล้นหลามมากๆแน่ๆ
ค่ะ แน่นอนค่ะ
นะคะ